สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาแปลงร่างเป็นเสาหลักหมอกมุอิจิโร่กันค่ะ ก็จะเป็นเสาหลักปราณหมอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกล้งให้พี่เคนเนี่ยช่วยเป็นช่างตีดาบให้กับเรานะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะฝึกให้พี่เคนเนี่ยเป็นช่างตีดาบได้หรือเปล่านะ โอเค เรามาเริ่มปฏิบัติการกันเลยค่ะ ก่อนอื่นจะต้องแปลงร่างเป็นสาวน้อยนางเอกของเรากัน นั่นก็คือเนซุโกะ เพราะว่าพี่เคนเนี่ยเขาคลั่งไคล้เนซุโกะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะคลั่งไคล้หลงไหลเนซึโกะอะไรนักหนาเนี่ย มาแล้วฮี่กับกับยี่กับกับยี่ห้า <laughs> ขโมยแกะดีกว่า
เอ๊ะ เฮ้ย นั่นมันเนสโกะจังนี่นะเฮ้ยเนสโกะจังมาได้ยังไงเนี่ยอ้าวแล้วไม่แพ้แดดเหรอเฮ้ยปกติอสูรเขาเจอแดดเขาก็ตุยเย่กันหมดแล้วนะรู้หรือเปล่าล่ะพี่เคนเป็นแฟนคลับเราตัวยงเลยนะมาขอจุ๊บจุ๊บเด็ดจุ๊บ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 เลยนะขอจุ๊บทีนึงว้า
มาได้สักพักแล้ว จะจุ๊บเหรอ ได้ อ่ะ จุ๊บ จุ๊บ
อะไรเนี่ยดูเขี้ยวเธอดินี่บอกนะว่าปากเธอเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะเนี่ย
เอาไหนบอกจะมาจุ๊บไง
น่ากลัวจุงเบยไม่เอาแล้วขนลุก
ขอแกะหน่อยนะ
แล้วว่าแต่ว่าเธอมาทำอะไรแถวเนี้ย
ไม่บอกหรอกให้งง
เอ๊ะทำไมถึงไม่พูดไม่จาก็ใส่บ้องข้าวหลามอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็พูดไม่ได้ดิเอาบ้องข้าวหลามออกดิ
ไม่พูดหรอก ก็พูดไม่ได้มันก็ เดี๋ยวลงไป
เฮ้ยมีที่ให้นั่งด้วยเฮ้ยนั่งสบายจุงเอาจะทำอะไรอ่ะ
ลงไป เขาจะบรรทุกแกะกลับบ้าน
เอาเฮ้ย
เอาเป็นน้องแกะดีกว่า เพราะว่าน้องแกะเนี่ยมันตั้งเป็นชั้นๆได้
จะเอาแกะพี่เคนไปไหนเดี๋ยวกันหยุดก่อนนะเนสโกเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเธอจะมาเอาแกะพี่เคนไปอ่ะเขาจะเอาขึ้นรถไปไหนอ่ะ
ขอยืมไปหน่อย ใช่แล้ว มาสักขนาดนี้ไม่รู้หรอว่าไปเที่ยวอ่ะ
อย่าบอกนะว่าเอาไปกินน่ะ เฮ้ยเธอไม่กินแต่เป็นๆไม่ใช่หรอเฮ้ยน่ากลัวจุงเบยปกติเธอนอนหลับเอานี่นะว่าแต่ว่าจะเอาไปไหนเนี่ย
ไม่ กินหรอกเอาไปเลี้ยง ต่อ อ่ะ เยอะพอไหม
เฮ้ยหมดคอกแล้วเดี๋ยวกันแล้วขึ้นไปทำไมอ่ะ
น้องม้ามานี่เร็ว มาเร็วน้องม้าน้องม้าช่วยทำงานหน่อยเร็ว
เอาเฮ้ย เฮ้ยงานงอกแล้วเดี๋ยวหยุดการอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เราจะใช้น้องม้าเนี่ย ลากน้องแกะกลับไปด้วยนะ
เอ้ยถึงจะเป็นเนสโกจังพี่เคนไม่ยอมให้เอาแกะพี่เคนไปหรอกคุณโกเลมหยุดเนสโกไว้ไหนเฮ้ยจะไปไหน
เอ้ยขอยืมก่อน
อ้าวเฮ้ยอ้าวรถขาดเลย
เอา แกะรู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวกันฮะน้องแกะเอาเราขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะลงมาลงมาลงมาแล้วจะเอาลงมายังไงล่ะเนี่ย
ไม่เอาแต่เราก็ได้
เอาแล้วเนสโกะไปไหนแล้วอ่ะ
แต่เราจะแปลงร่างให้เนสโกะเนี่ยกลายเป็นตุ๊กตานะ
เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นแผ่นหลังมันแวบๆแถวๆนี้นี่นา
กลายเป็นเนนดอยนะ
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
เราก็หายตัวไปเลย
เนสโกะจังเนสโกะอยู่แถวนี้เปล่าไปไหนแล้วอ่ะเอ๊ะแปลกจุงเบยหายไวจังเลยพวกนี้เมื่อวานมิสซิลิก็ทีนะเผลอแป๊บเดียวหายไปเลยอ่ะเอ๊ะเนสโกะอยู่ไหนอ่ะดิเฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ เฮ้ยแปลกจังเมื่อวานไม่เห็นมีตรงนี้เลยอ่ะเฮ้ยงานงอกแล้วเฮ้ยทำไมเนสโกะทำไมทุกเธอไปอยู่ในกล่องทันจิโร่อิโนสุเกะเซนิสึก็อยู่ในกล่องหมดเลยอ่ะเฮ้ยน่าสงสารจุงถ้างั้นพี่เคนเก็บแต่เนสโกะไปแล้วกันนะผู้ชายไว้ตรงนี้แหละ
อ้าวแล้วที่เหลือไม่เก็บหรอโอ้ย
ไปอยู่บ้านกับพี่เคนดีกว่านะไปพวกเราไปเร็ว
เอ้ยเดี๋ยวอย่างนี้เขาเรียกว่าลำเอียงนี่นะ
อุ้ยเนสโกะตื่นแล้วตื่นไปทำอะไรในกล่องกันเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นได้เวลาแล้วที่เราจะแปลงร่างเป็นมูอิจิโร่เสาหลักหมอก
เอาน้องแกะ ขึ้นมากัน
เพราะว่าตอนนี้หนังของเขาเนี่ยกำลังเข้าโรงมูฟวี่พอดีเลยซึ่งเราเนี่ยก็ชอบเสาหลักหมอกอยู่แล้ว แต่ว่าน่าเสียดายเสาหลักหมอกรู้สึกว่าเขาจะขี้ลืมนิดหน่อยนะ โอเคเราได้ดาบมิจลินของเราแล้วล่ะไปหาพี่เคนดีกว่า
เนซึโกะน่าสงสารจังเลยสงสัยจะแพ้แดดนะดูดิ
ช่วงนี้เราก็จะขี้หลงขี้ลืมหน่อยนะ
ทำยังไงดีอะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะตื่นแล้วเนี่ยเอาแปะไว้หน้าบ้านแล้วกันเผื่อเขาตื่นเราจะได้เห็นคนแรกนะอันนี้แปะไว้ตรงนี้เลยเอาเนซึโกะจังรีบตื่นนะอย่ามัวแต่นอนขี้เสาแล้ว
หาจุดพูเรียกหน่อยเด้
อาจีเฮ้ยอะไรอ่ะไม่มีผู้แถวนี้ด้วยอ่ะอุ้ยสีสวยจุงผู้อะไรอ่ะ
<laughs> สนใจเขาหน่อยสนใจเขาหน่อย
เอ๊ะอะไรอ่ะว้าอะไรเนี่ย
แล้วเราก็จะเสกบอสสตีฟออกมาสู้กับเขา
เฮ้ย นี่มันหมูนี่นะแต่ทำไมหมูเป็นสตีฟอ่ะเฮ้ยหน้าตาน่ากลัวหน้าตาหลอนจังเลยอ่ะ
ไม่ได้มีแค่หมูสตีฟนะยังมีบอสสตีฟด้วยแหละ
พวกนายมาจากไหนเนี่ยหน้าตาแปลกจุงเบย เฮ้ยว้า
นี่ไงบอสสตีฟ
อะไรอะนะโอ้ยสตีฟยักษ์โอ้โหสตีฟรวมร่างว้าอย่าเข้าทางนี้
เอ้ยนึกว่าจะสู้กับอสูรได้แพ้อสูรซะงั้น
ว้าตัวเย่ ตายเลยอ่ะเอ้ยหมู่บ้านพี่เคนเดี๋ยวก่อนโอ้โหดูดิมันแยกร่างแขนขามาเป็นสตีฟด้วยคุณโกเลมช่วยด้วยโอ้โหอย่าตามมาอย่าตามมานี่มันอสูรประเภทไหนกันเนี่ยอสูรสตีฟเหรอ
ใช่แล้วมันคืออสูรสตีฟ
เฮ้ยทำยังไงเดียคุณโกเลมช่วยด้วยอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยใครอ่ะใครพุ่งไปตรงนู้นน่ะ
เป็นพระเอกมาช่วยพี่เคนดีกว่าเพราะว่าเราเป็นพระเอกอยู่แล้ว
โอ้ย ใครก็ไม่รู้ช่วยด้วยช่วยพี่เคนด้วยโอ้โห
นี่เลย
ใช้ท่าหมออย่างนั้นเหรอ
ปานหมอกกระบวนท่าที่1เอกคาเลื่อนนภากระบวนท่าที่2สายหมอก8ทิศกระบวนท่าที่3ตะบัดสายหมอกกระบวนท่าที่4ผ่าสายหมอกเป็นไงล่ะเจอไป4กระบวนท่านี่แบบว่า
โอ้โห
สตีฟนี่หายเป็นอสูรไปเลย
ขอบคุณนะอ้าวเฮ้ย
มาพร้อมกับสายหมอก
โอ้ยพ่นใส่หน้าพี่เคนทำไมเดี๋ยวพี่เคนไม่ใช่อสูรนะกัน
อ้าวเหรอนายไม่ใช่อสูรเหรอ
โอ้ย นายนี่นายคือมุยจิโร่นี่นะน่าคุ้นๆนะเนี่ยใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วฉันคือมุอิจิโร่เสาหลักหมอกเองแหละ
อ้าวตามมิสซิลี่มาเหรอแต่มิสซิลี่เขาไปไหนก็ไม่รู้ไปนานแล้วว่ะไปแต่เมื่อวานแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
โอ้ยสบายดีอะไรล่ะโอ้โหเมื่อกี้พี่เคนนะเจออสูรตัวเบลเลอร์บุกเมืองอะดูเย่เลยอะเอาชีวิตแทบไม่รอดนะ
ช่วงนี้อสูรมันออกเพ่นพ่านนายต้องระวังตัวหน่อยนะระวังล่ะแต่ดวงซวยโอเคถ้างั้นฉันไปละไปกันไปกัน
อ้าว ไปไหนอะมาแล้วก็ไป
ไปดับเพลิงต่อไปหาอาชีพเสริมต่อ
เฮ้ยรอด้วยดินึกว่าจะมาช่วยพี่เคนปกป้องหมู่บ้านน่ะ
<laughs> ลาก่อยนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปจริงเหรอ
ไปจริงดิ
ดูดิแกพี่เคนตายหมดแล้วเลยอ่ะเหลือแต่รถเข็นอ่ะ
อันน่านายก็เลี้ยงใหม่ส
โอ้ไมิ่พี่เคนหมดตัวถังแตกแล้วเหลือแต่ดาบหินเนี่ย
ยังเหลือหมูกับวัวอยู่อ่ะยังไม่หมดเลย
ดูดิไม้เมยหายหมดเลยอ่ะแล้วพี่เคนจะเอาชีวิตรอดได้ยังไงอ่ะ
เอาชีวิตรอดได้ส
โอ้ไม่สิ้นหวังแล้ว
ิ ถ้านายอยากจะปกป้องตัวเองได้ละก็นายจะต้องมีดาบก่อนนะซึ่งดาบมันจะต้องเป็นดาบมิจลินของตัวเองด้วยนะ
ฮะ ดาบมิจิลินเหรอ
ใช่ต้องมีเป็นของตัวเองนะ
ว้าวจริงเหรอ พี่เคนก็สามารถสร้างดาบของตัวเองได้แล้วเนี่ยจริงเหรอครับแล้วทำไงอ่ะปั๊บเอาได้ปะ
พอดีเลยฉันเพิ่งมาจากหมู่บ้านช่างตีดาบพอดีเลย
มีสูตรคราฟแม่
แต่ฉันจะให้ของนายเอาไปเลย
โอ้ทำไมดุจุง
หัดทำเองซะบ้างนะ หัดช่วยเหลือตัวเองซะบ้างนะ
ฮะ เนี่ยเหรอว้าวอย่าบอกนะว่าแค่ของ3ชิ้นนี่ก็สามารถทำได้แล้วอ่ะนี่เลยใส่หน้ากากเลยโหยเหมือนเลย
ใช่แค่นี้นายก็เป็นช่างตีเหล็กได้แล้วล่ะ
โอ้ย ตอนนี้พี่เคนก็กลายเป็นช่างตีดาบนี่ป้อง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 แต่ตีลมอย่างนี้แล้วมันจะได้ดาบไหมล่ะเนี่ย
มันไม่ใช่ช่างตีเหล็กมันกลายเป็นช่างตีดาบไปแล้วตอนนี้
ว้าวอุ้ยมีเหล็กให้ด้วยเหรออุ้ยขอบคุณนะว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ
นายจะเป็นช่างตีดาบได้เหรอ
pickaxe ผมหายไปแล้ว <laughs> ขอใหม่ได้ไหม
ดูจากสภาพของนายเนี่ยไม่น่าจะเป็นช่างตีดาบได้เลยนะ
ทุบไม่ได้อ่ะ ดูจากขวานเนี่ย โอ้ยทุบเท่าไหร่มันก็ไม่แตกอ่ะ
น่าจะฝึกให้พี่เคนเนี่ยกลายเป็นช่างตีดาบฝีมือดีได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ยสิ้นหวังแล้ว ขอบคุณนะ โอเคเดี๋ยวลองตีแป๊บอุ้ยอุ้ยนี่นี่นะนี่นะนี่ฝีมือฝีมือนี่ไงเป็นไงล่ะนี่ฝีมือนี่ไง <laughs> ตายละ
อย่าไปตีชาวบ้านเขานะ เดี๋ยวโกเลมเขามาฆ่า
โอเคคุณมุยจิโร่เดี๋ยวผมไปเผาแร่แป๊บแต่เดี๋ยวผมมา
อย่าบอกนะว่านายจะทำดาบเหล็กอะ
รอแป๊บรอแป๊บ เฮ้ยนี่ใครอ่ะเฮ้ยพักพวกนักตีดาบของเราเหรอว้าวว้าวสงสัยเขาจะมาช่วยสอนพี่เคนตีดาบปะเนี่ยขอบคุณนะเดี๋ยวเราพี่เคนเผาเหล็กแป๊บ
ใช่เพื่อนนายเองนั่นแหละ คงจะเป็นญาติห่างๆของนายใช่ไหมล่ะโอ้ยรอนานแล้วรอนานแล้ว
คุณมิจิโร่ครับ หลอมเหล็กเสร็จแล้วครับมาแล้วพี่เคนพร้อมที่จะทำดาบแล้วนะครับ
โอ้ยกว่าจะเสร็จโอ้ย
เฮ้ย
รอจนจะค่ำแล้วเนี่ยนายเป็นใครอ่ะเราจะแกล้งจำพี่เคนไม่ได้นะ
อะไรกันน่ะพี่เคนไปเผาเหล็กแป๊บเดียวเองอะลืมกันแล้วเหรอ
ใช่ขี้หลงขี้ลืมมาช่วงเนี้ย
เอ้ยนี่พี่เคนเอง ไหนคุณมิจิโร่จะสอนพี่เคนเป็นช่างตีดาบไง
อ้าวเหรอ โอ้ยช่วงนี้ขี้ลืมชะมัดเลยนะเนี่ยเราเนี่ย
โอ้ย อะไรจะขี้ลืมขนาดนี้จำกันไม่ได้เหรอเพิ่งไปเมื่อกี้ไม่ถึง5
คือว่าฉันลืมไปน่ะ
นาทีเลยนะ
วันนี้มันจะได้ไหมเนี่ยดาบเหล็กเนี่ยเฮ้ย
เอา ศูนย์มาตัวเป็นๆเลย
อสูรมา เฮ้ยอะ เฮ้ยกระเด็นไปนู่นแล้ว
ค้างคืนแล้วนะเอ้ยคุณมิจิโร่ระวังนะ
อย่างนี้ต้องเจอ ปราณหมอกกระบวนท่าที่5ทะเลหมอกปราณหมอกกระบวนท่าที่6หมอกแสงจันทร์ปราณหมอกกระบวนท่าที่7หมอกลวงเป็นไงล่ะตกน้ำไปแล้วเป็นไงไปถึงไหนแล้ว
เอาคุณมิจิโร่โอ้โหรอดกลับมาด้วยเหรอครับเนี่ยอุ้ยไม่น่าเชื่อเลยตัวนั้นมันโหดมากเลยนะดูดิมีต้อง6ดาบแน่
ใช่มันมีตั้งหลายดาบนะ
มา เดี๋ยวพี่เคนนะครับ
ไหนจะมีสักดาบหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้
อาวุธแปรบ นี่ไงดาบมิจิรินของพี่เคนมาละนี่ไงปองเปงปองเปง
วันนี้นายจะมีสักกระบวนท่าหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ฮ่าฮ่าก็แต่ว่าพี่เคนจะหัดใช้ปราณอะไรดีล่ะเนี่ยเมื่อวานพี่เคนใช้ปราณความรักมันไม่ work ไงก็ไม่รู้ว่าดาบแค่จะพันคอตัวเองตายนะ
เขามีปานแดงกับปานดำเอาป่ะ
ว้าวมาแล้วนี่ไงดาบของพี่เคนฮ่าฮ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เคนมาฝึกด้วยเดี๋ยวเขาไปเก็บของแป๊บ
เฮ้ยอย่างนายเนี่ย
โอ้ของเต็มเลย
เขาเรียกว่าปานแดงกับปานดำเข้าใจเปล่าเอ้ยเสร็จยังอ่ะโอ้ยนายช้ามากเลยเอาหนูไปแล้วกัน
เฮ้ยอะไร
ลองทดสอบดาบของนายกับหนูสิ
ว้าเอ้ยหนูมาจากไหนเนี่ยเอ้ยแย่แล้วโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย
อยากรู้ว่าดาบของนายเนี่ยมันจะคมหรือเปล่านะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยช่วยพี่เคนด้วยใครก็ได้ช่วยทีนี่นะนี่เนี่ยเจอดาบมิจิลินซะหน่อยนี่นะนี่นะ
นั่นมันดาบเหล็ก
เฮ้ยอ่ะ
ไม่ใช่ดาบนิจลิน
เฮ้ย อย่าตามมานะโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยหนูกัดก้นจะกลายเป็นโรคฉี่หนูไหมเนี่ยเอ้ยอย่าเข้ามา ไอ้พวกหนูบ้าชิวชิวชิวโอ้โหเต็มเลยว้าหนูบุกเมืองครับโอ้โหเต็มเลยนี่มันเป็นลูกสมุนของอสูรหนูชัดๆเลยอ่ะอุ้ยมาจากไหนกันเต็มไปหมดเนี่ย เออดูดิหนูมันกัดประตูได้ด้วยคุณวิจิโร่ครับช่วยพี่เคนด้วยโอ้
โอ้ยสงสัยว่าดาบของนายมันจะทื่อเนี่ย
พี่เคนกลัวหนู อยู่ไม่ได้แล้วครับ
นายคงจะเป็นช่างตีดาบไม่ไหวแล้วล่ะ
โอ้โอ้แย่แล้วโอ
ฝีมือตี้ดาบของนายไม่ได้เรื่องเลย
ทำไมมันมาเต็มเลยอย่างนี้เนี่ยอสูรมันอยู่ไหนกันนะ
ขนาดหนูอ่ะนายยังฟันไม่ขาดเลยอ่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วเริ่มค่ำแล้วล่ะ เราก็จะแปลงร่างเป็นอสูรข้างขึ้นดีกว่านะ แล้วก็ถอดชุดเกราะออกก่อน นี่เลยแล้วก็ไปหาพี่เคนลองดูซิว่าเขาจะกลัวอสูรหรือเปล่านะ นี่ไงล่ะโอ้โหยอสูรข้างขึ้นนี่มันเท่จุงเบย
เอ้าเฮ้ยอยู่ดีก็มืดอ่ะ
โดยเฉพาะอสูรในภาคเนี้ยอย่างเท่เลยอ่ะ
เฮ้ยแปลกจุงเมยเกิดอะไรขึ้นนะอยู่ดีพระจันทร์ก็ขึ้นนะว้า อสูรมาอสูรกลางขึ้นจริงๆด้วย
เอาไปละหลายเว็บ
ว้า
อสูรบุก
แย่แล้วใครก็ได้ช่วยด้วยคุณมิจิโร่ไปไหนแล้วเนี่ยโอ้โหสัตว์ในครอบพี่เกนตายหมดเลยอ่ะคุณโกเลมช่วยด้วยอู้แย่แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเอ้ยหนีเข้าบ้านดีกว่าเอ้ยอสูรตัวเป็นๆมาเลยครับทุกคนหนีไป เอ้ยคุณมิจิโร่ไปไหนแล้วอ่ะคุณมิจิโร่ครับคุณมิจิโร่
ไม่อยู่แล้วมีแต่อสูรข้างขึ้น
โอ้ยงานงอกแล้ว เข้าบ้านดีกว่า
จะไปไหนล่ะ
เนซึโกะเนซึโกะจังตื่นแล้วมันมาแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
เนซึโกะไม่ตื่นแล้ว
อุ้ยอยู่บ้านนี้ก็แล้วกันคงหาแล้วไม่เจอนะนี่ไง
คิดเหรอว่านายจะหนีรอดอ่ะนายจะหนีฉันพ้นเหรอ
เอ้ยมันมาตรงนี้แล้วเหรอเอ้ยอย่าเข้ามาเอ้ยบ้านแหกแล้วโยดเดี๋ยวนี้นะอย่าทำให้แกเลย
เดี๋ยวจะพาไปดู Demon Slayer นะหมู่บ้านช่างตีดาบ
อ้าวไปไหนแล้ววะ
นายจะได้รู้ว่าวิธีการตีดาบเนี่ยมันเป็นยังไงนะ
เอ๊ะหรือมันกลับไปแล้วอ่ะ ว้า กุ้งล็อบสเตอร์มาจากไหนเนี่ยเอ้ยพวกแกก็เป็นอสูรหรือไงเนี่ยเอ้ยอสูรเป็นกุ้งล็อบสเตอร์เหรอ
ไม่อร่อยเหรอ มันเป็นลูกน้องของฉันเองแหละ
โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว อะไรนะ
บ้านบึ้มแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวก่อน ตายตัวจี
โอ้ยอย่าเพิ่งรีบตายดิ มาดูลูกไฟก่อน ฉันเสกไฟได้นะ เห็นเปล่าเห็นเปล่า
โอ้ไม่หมู่บ้านเราแหกหมดแล้วอ่ะอสูรตัวนี้มันโหดจังเลยอ่ะโหดกว่าปูซันเมื่อวานอีกก็เนี่ย
นี่ แต่ฉันเป็นถึงข้างขึ้นเลยนะ
โอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วเนซึโกะเนซึโกะจังเนซึโกะตื่นอยู่นี่ตื่นการมาช่วยพี่เคนการอย่าเพิ่งหลับดิ
เอ้ย ดาบของนายเนี่ยมันทื่อเกินไปแล้วนะ
โอ้ยจะหลับไปถึงไหนนะนี่มันกลางคืนแล้วนะเอ้ยมันมาแล้วอย่าเข้ามานะ
คุยกับเขาสักหน่อยก็แล้วกัน
นี่พี่เคนมีดาบมิจิลินนะนี่กลัวเปล่ากลัวดิกลัวดิอย่าเข้ามา
เอ้ย อยากเป็นอสูรไหมล่ะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ
เป็นอสูรหรือว่าอยากจะเป็นโดนัท
เฮ้ย ถ้าเกิดพี่เคนเป็นอสูรพี่เคนก็จะรอดใช่ไหมไม่ถ้าอย่างนั้นพี่เคนขอเป็นอสูรด้วยได้ไหม
แต่ว่านึกว่าอยากจะเป็นพระเอก
พี่เคนจะได้แข็งแกร่งเพื่อปกป้องเนซึโกะจัง
ไม่อยากเป็นพระเอกเหรอ
แล้วพี่เคนขอเป็นอสูรด้วยนะ
แต่ว่าดูท่าทางหน่วยก้านของนายน่ะมันอ่อนแอเกินไปนะที่จะเป็นอสูรได้นะ
เอาเฮ้ย
ฉันรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะ
เอางานงอกแล้วเอ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจ ไม่นะ
ฮัลโหลนึกว่าอยากจะเป็นพระเอกกับเขาซะบ้าง อยากเป็นอสูรตัวร้ายซะงั้นน่ะ ถ้าอย่างนั้นจงตายไปซะ <laughs> ก็โอเคค่ะวันนี้เราก็เล่นแกล้งพี่เคนไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบแกล้งพี่เคนแบบนี้เราก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกอย่างเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย